กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะมารีวิว skin mythic กระบอกใหม่ล่าสุดประจำซีซั่นนี้เลย ของปืนใหม่ MG สี่สิบสอง อ่าต้องบอกเลยว่าสำหรับปืน MG สี่สิบสอง นี้ผมก็เป็นปืนที่ <laughs> ไม่ต้องพูดเยอะ โกงชิบหายเลยผมถ้าเทียบกับปืนสาย LMG ด้วยกัน ด้วยความเร็วการรั่นกระสุนที่สูงที่สุดภายในเกมบวกกับในเรื่องของความแม่นยำที่ดีมากอ่าเพราะฉะนั้นเราก็มาดูก่อนว่าในส่วนของ skin mythic นี้ในเรื่องของ gameplay การใช้งานของมันเนี่ยจะดีสมชื่อยิ่งทำให้ตัวปืนเนี่ยโกงขึ้นมากกว่าเดิมหรือเปล่า แล้วก็มาดูกันเลย โดยในส่วนของกระดานปืน MG สี่สิบสอง อ่าแน่นอนอยู่แล้วผมสำหรับไอเทมหลักของเราก็คือปืน MG สี่สิบสอง ใน skin ระดับ mythic มาในแนวทีมยุทธนาวีการต่อสู้รบครับผมที่ใครบอกว่าเกมไม่ค่อยมี skin แนวทหารเลย อันนี้จัดเต็มเลยครับผม แนวทหารแบบโอ้โห ไม่รู้จะว่าไง คือจ๋ามากเลยนะ สู้กันแบบยกสนามรบก็ผมมาไว้ที่ตัวปืนเลยนั่นเองครับผม นี่ ทางฝั่งของตัวละครนะผมเป็นตัวละครวิชวาเดนมาในแนวลุคที่เป็นทหารผ่านศึกครับผมแบบ อื้อหือ นี่ก็ทีมทหารจ๋าอีกเช่นกันเพื่อเข้ากับทีมบรรยากาศนะผมถือว่าของดีอ่ะใครชอบสไตล์ทหารแบบแปลกๆลึกลับลึกลับครับผมเหมือนกับเป็นตำนานเรื่องเล่าก็แนะนำเลยตัวละครตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนแล้วก็ทีมบนโซนแบบสไตล์ dark dark ด้วยนะสีดำๆหน่อยในส่วนของเสริมอื่นๆที่น่าสนใจครับผมอย่างเช่น skin epic ของมีดมาชิเต้ครับผมนี่อันนี้ก็ถือว่าเป็นลายมีดที่สวยไม่เบาเลยอ่าใครเป็นสายสะสมลายมีดสวยๆก็ไม่ควรพลาด skin ปืนนะผมเป็นของปืน sniper ดี แอล คิว สามสิบสาม มาในแนวทีมที่เป็นปืนยุคสงครามโลกครับผมดูเก่าๆคลาสสิกดี แล้วก็น่าเก็บสะสม รถถังครับผมโหมด Battle Royale เป็นกับลายไฟเลยนะ อ่าตัวตุ้งติ้งครับผม นี่ มีการแบบชูธงด้วยวันดีเดย์ ระเบิด อี เอ็ม พี ในระดับ Legend อันนี้ก็จะเป็น อี เอ็ม พี Legend ที่สองของตัวเกม Calling Card อ่ะประจำตัวละครตัวนี้ ตัวโดดร่มในโหมดของ Battle Royale อ่าเป็นวันขึ้นฝั่ง ดีเดย์ แล้วก็จบท้ายด้วย Emote ท่าใหม่ให้ผม Thunder Gunner สาดกระสุนแบบรัวๆ และเพื่อไม่เสียเวลาเราก็มาเปิดกันเลยดีกว่าผมอ่าสำหรับ skin mythic นี้ผมเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบ ซี พี เท่านั้น อันแรกมาผมก็มาเป็นของทองเลยว่ะกับตัว Calling Card Legend อ่าครั้งที่สองเพิ่มมานิดนึงครับผมเป็น หกสิบ ซี พี เป็น emote ท่าใหม่ อันนี้พี่ลิงก็ยังคงแนะนำว่าใครที่มีงบน้อยผมลองกดสุ่มเล่นๆดู สี่ถึงหก ครั้งอ่ากำลังดีผมไม่เปลือง ซี พี มากจนเกินไป แล้วก็มีโอกาสได้ปืนติดไม้ติดมือหรือตัวละครหรือของอื่น แต่ว่ากระดาน mythic เนี่ยอย่างที่บอกไปเสมอว่าผมว่าของมันโอเคอยู่แล้วผมมันมีของดีๆที่อยู่แบบถึงแม้ว่าเราจะเกลืออ่าอย่างน้อยๆเราก็ยังมีโอกาสได้มากกว่ากระดานปกตินั่นเอง มาแล้วผมนี่ใครอยากได้ อี เอ็ม พี ผมกดประมาณ สี่ห้า ครั้งพี่ลิงว่าโอกาสออกนี่ก็เกือบ ห้าสิบห้าสิบ แล้วล่ะเพราะว่า rate มันค่อนข้างโอเคอยู่ก็ในส่วนของ gameplay เดี๋ยวจะมีให้ดูด้วยเหมือนกันนะสำหรับระเบิด อี เอ็ม พี Legend ครั้งถัดไปก็ผมน่าจะประมาณครั้งที่หก แปดร้อย ซี พี ผมอาจเป็นตัวตุ้งติ้ง ครั้งที่เจ็ดนะน่าจะประมาณเจ็ดนะผมเป็นเวิร์นสไน ดี แอล คิว สามสาม ลายใหม่ ครั้งที่แปดอันนี้น่าจะเป็นมีดมาชิเต้ดูทรงละ สองพันสองร้อย ใช่จริงๆด้วยอ่าแล้วก็ครั้งที่เก้าน่าจะเป็นตัวละครนะผม สามพันสองร้อย ซี พี นั่นไงรอบนี้ก็ <laughs> เกลือไปผมดวงเกลือก็เหมาไว้ตามระเบียบแล้วก็กดครั้งที่สิบอ่า สี่พันสี่ร้อย ซี พี ด้วยกันก็มาแล้ว กับ skin หนึ่งในปืนที่โกงที่สุดในแพ็คนี้ผมกับปืน เอ็ม จี สี่สิบสอง mythic ที่เรียกได้ว่าสายแคมป์ตอนนี้ถ้าจะเล่นปืน แอล เอ็ม จี แคมป์ที่ดีที่สุดก็ เอ็ม จี สี่สิบสอง นี่แหละตัวตัวเลือกที่ดีที่สุดเลยนะในตอนนี้เลย สรุปอ่าสำหรับกระดาน mythic ใหม่ล่าสุดนี้ครับเพื่อนๆคนไหนดวงเกลืออ่าเปิดแบบครบทั้งหมดสิบช่องจะต้องใช้ ซี พี ทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสิบ ซี พี ด้วยกันนะผม อันนี้ก็คือการการตีว่าโอเคได้ skin ปืนแล้วก็ของครบทุกชิ้นแบบแน่นอนนะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาช่องทางการเติม ซี พี ที่เติมง่ายได้โบนัสคุ้มๆจุกๆ แล้วก็เป็นช่องทาง Official ที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แนะนำเลยกับเว็บ Official เติมเกม ดอท คอม ซึ่งพี่ลิงก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ข้างใต้ description นะไว้ให้ผมเว็บ Official นี้ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นนะผมเติม ซี พี รับโบนัสสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละราคาที่เติมกำหนดเอาไว้ผมได้ราคาละหนึ่งครั้งอย่างเช่นอ่า หนึ่งพัน นะผมก็หนึ่งครั้งอ่าห้าร้อย หนึ่งครั้ง สามร้อย หนึ่งครั้ง ซึ่งก็จะนับเฉพาะเติมผ่านทางด้านของตัว Shopee Pay หรือว่าเติมผ่านทางด้านของตัว คิว อาร์ Code นะผมสองช่องทางนี้อ่าก็คือการันตีเติมในส่วนของราคาครั้งแรกแน่นอนเบิ้ลๆเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเติมนะผมแบบปลอดภัยประหยัดถูกแน่นอนอันนี้แนะนำเลยช่องทางนี้ปลอดภัยที่สุดนะตอนนี้และก็ที่สำคัญอย่างที่บอกไปว่ามันเป็น Official ด้วย ไม่มีโดนโกงแน่นอนและแน่นอนตัวปืนเป็น skin ระดับ mythic ครับผมก็สามารถอัปเกรดเลเวลได้ถึง ห้า ระดับ ตามระดับก็คือระดับหนึ่งครับผมจะเปลี่ยนในส่วนของตัวไอเทมของแต่งใหม่แล้วก็จะเพิ่มในส่วนของตัวโบนัสของตัวปืน เลเวลที่สองครับผมจะเพิ่มเอฟเฟกต์เมื่อทำการฆ่าศัตรูได้แล้วก็ได้โบนัสผมเป็นพวกตุ้งติ้งของตกแต่ง เลเวลสามครับผมจะเพิ่มในส่วนของตัวพวก side dot อ่ะเพราะว่าปืน mythic มันจะมี side dot อยู่ สาม รูปแบบ ให้เราสามารถเลือกได้ตามความเหมาะสม เดี๋ยวก็จะมีพวกโบนัสตอนที่เราทำการ kill feed ประกอบรูปโปรไฟล์ kill feed เลเวลสี่ครับผมอาจจะเพิ่มเอฟเฟกต์ปากกระบอกตัวปืนนะผมให้เป็นแสงเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็จะเพิ่มในส่วนของตัว tag kill เมื่อฆ่าศัตรูได้สีก็จะสวยกว่าปกติ ที่เลเวลห้าผมก็เป็นโบนัสที่จะเพิ่มในส่วนของตัว scope มองเห็นเป็นรูปแบบสุดท้ายปลดล็อก แล้วก็พวกการแจกปืนตอนเริ่มต้นเกม แล้วก็พวก เอ็ม วี พี ต่างๆ ในการอัปเกรดนะผมถ้าเกิดว่าจะอัปเกรดจากเลเวลหนึ่งถึงเลเวลห้าเนี่ยก็ใช้บัตรอัปเกรดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ใบผมอันนี้ก็อยู่ที่ดวงแล้วเพื่อนๆผมจะดวงดีเปิดได้บ่อยหรือเปล่าถ้าเกิดว่าดวงดีผมออก ห้าสิบ ร้อยหนึ่งบ่อยก็ประหยัดไปเยอะเลย ถ้าเกิดดวงไม่ดีก็อาจจะเสียประมาณเกือบๆ หกพัน ถึง เจ็ดพัน ซี พี ก็ย้ำก่อนว่าอันนี้มันอยู่ที่ดวงแต่ละคนนะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ปลดล็อกตัวปืนเป็นระดับสูงสุดก็อย่าลืมกดรับในส่วนของตัวไอเทมของรอนพิเศษให้ด้วย ก็พวกพวกกรอบรูปอ่ะแล้วก็โปรไฟล์ที่อัปเกรดเลเวลเต็มนะ ในส่วนของโมเดลอ่าเริ่มจากโมเดลของตัวละครกันก่อนเลยผมเรียกได้ว่าตัวละครนี่โอ้โหโมเดลนี่ ทหารจ๋าเลยผมเป็นอารมณ์แบบซอมบี้นิดๆนะอ่าบุกในวันดีเดย์ผมแบบเท่ๆก็โมเดลของตัวปืนอ่าสังเกตว่าหน้า cutscene loadout นี่ก็จะมีฉากแบบสงครามต่อสู้เท่ๆก่อนที่จะระเบิดออกมากลายเป็นภาพตัวปืนนะ แล้วก็สำหรับโมเดล gameplay ของ skin นี้อ่าสังเกตได้ว่าขนาดอยู่เฉยๆอ่ายังไม่ต้องกดท่า showcase อะไรเนี่ยตัวปืนมันก็จะมีเอฟเฟกต์โมเดลผมที่เป็นการต่อสู้รบกันอยู่ขึ้นชายหาดในวันดีเดย์ ทหารนะผมแอนิเมชันตัวเล็กๆกำลังวิ่งอยู่แล้วก็เครื่องบินนะผมบินมาโดนสอยร่วง <laughs> โอ้บอกเลยว่าเอฟเฟกต์ปืนนี้นี่โคตรจัดเต็มโอ้โหมีรถถังอยู่ด้านซ้ายยิงปืนใหญ่ด้วยต่างหาก เวลาโจทย์กด cutscene นะผม showcase นี่ก็จะเป็นการเลื่อนซูมเข้ามาดูผมว่าภายในฉากของตัวปืนเนี่ยแต่ละคนเขาทำอะไรกันอยู่มีหน้าที่อะไรกันบ้างโอ้โหนี่มัน ยกสงครามครับผมมาไว้ที่ตัวปืนชัดๆเลย นี่ถือว่า
I'm with you every step of the way.
เก็บรายละเอียดได้ดี มากเลยผมในเรื่องของ
We stand together.
texture แล้วก็บรรยากาศต่างๆของ skin ตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆสมแล้วผมที่ เป็นปืนแนวแบบ
We fight for the generations to come.
skin ทีมทหารนะก็เป็นแบบทหารจ๋าๆเอามาในตัวเกมกันบ้างนะ นี่แล้วก็มีรูปภาพผมเปิดมาหนึ่งทีกับเหล่าทหารแล้วก็จบฉากแบบสวยๆไป ถือว่าใช้ได้เลยในส่วนของแอนิเมชันนะถัดมาในเรื่องของ scope ตัวปืนอ่ากล้องเล็งครับผมอันนี้ก็คือเลเวลสูงสุดแล้วก็คือเลเวลห้าเพราะพี่ลิงอัปเกรดมาแล้วผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเลเวลอื่น อันนี้พี่ลิงก็จะขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูในแต่ละเลเวลผมถ้าดีที่สุดก็เลเวลห้าเนี่ยแหละผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนทั่วไปเลเวลหนึ่งก็โอเคแล้วนะในส่วนของการเล็งเป้านะเพราะบอกเลยว่าถ้าเทียบกับ scope เล็งที่เป็น common แล้วเนี่ยยังไงก็ดีกว่าโคตรๆเลยนะอ่ายกกรณีผมอ่ามองจากในระยะไกลนี้อ่าตัวเป้าเล็งก็จะเห็นประมาณนี้นะถือว่าการโฟกัสโอเคไม่มีอะไรบังสายตาดี แล้วก็ที่สำคัญเราจะเห็นจำนวนของลูกกระสุนด้วยอ่าว่าตอนนี้ลูกกระสุนของเราเหลืออยู่ประมาณกี่ลูกจากบริเวณที่เป็นอ่าปลายสุดของตัวปืน เอฟเฟกต์ในการฆ่าช่วงแรกครับผมปืนมันก็ยังไม่มีเอฟเฟกต์เลยมากแต่เมื่อเราทำการยิ่งฆ่าไปเรื่อยๆสังเกตว่าเอฟเฟกต์มันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นมากขึ้นตามลำดับ เวลาฆ่าได้เนี่ยมันก็จะมีเหนืออารมณ์แบบเครื่องบินมาทิ้งระเบิดข้างๆเลยนะเออถือว่าสวยดีแล้วก็พอเลเวลสูงสุดเมื่อฆ่าศัตรูได้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับตัวเหรียญตราเกียรติยศปรากฏขึ้นมาตรงบริเวณที่ศัตรูตาย และก็สำหรับแอนิเมชัน reload ของตัวปืนนะผม ก็เวลาเรา reload นะผมรถถังมันจะลงแบบโดนยิงตกลงไปตุ้มแล้วเราก็ต้องทำการ reload โดยการเปลี่ยน magazine รถถังเป็นรถถังคันใหม่เฮ้ย เออช่างออกแบบดีนะคิดได้ไงครับผมอ่ะแต่พี่ลิงชอบมากอย่างหนึ่งก็คือไอ้ตรงเป้าเล็งนี่แหละเวลายิงแล้วเนี่ยมันเหมือนกับ อารมณ์แบบเป็นแบบป้อมปืนยิงอากาศยานอ่ะเนี่ยถือว่าค่อนข้างเฟี้ยวมากเลยนะชอบมากเลยผมสำหรับการออกแบบดีไซน์ของปืนกระบอกนี้นะ ถัดมากับพวกของเสริมอื่นๆอ่ายกตัวอย่างเช่น gameplay ของตัวมีด machete ผมนี่ก็สังเกตว่าอารมณ์มีดนี่คือแบบดิบเถื่อนเลย สวยมากอ่าถ้าเกิดว่าใครชอบก็บอกเลยว่าน่าเก็บน่าสะสมมากสำหรับมีด machete รายใหม่ ถัดมาครับผมกับอีกหนึ่งอันก็คือตัวของระเบิดอ่าระเบิด regen ตัวใหม่ปุ๊บ เอฟเฟกต์ครับผมเวลายิงไปโยนไปเนี่ยสังเกตว่าตัวเอฟเฟกต์ที่เป็นหน้าจอเนี่ย อี เอ็ม พี มันก็ปกติแหละแต่ว่ามันจะเพิ่มเติมก็คือ เวลาทำการเปลี่ยนถือเอามาใช้งานนะผมนี่มันจะเป็นสีแปลกๆเป็นสีส้มดีนะก็ถือว่าดูสวยดี อืมเป็นระเบิดคลื่นพลังงาน อี เอ็ม พี อ่าถัดมากับอีกหนึ่ง skin นะผมกับ skin ดี แอล คิว สามสิบสาม ภายในกระดานนี้ก็จะเป็นแบบ sniper แบบ old school แบบคลาสสิกคลาสสิกครับผมที่ตัวของกล้องเล็งเนี่ยมันก็จะเป็นกล้องเล็งแบบนี้นี่ถือว่าเฮ้ยไม่แย่เลยนะกล้องเล็งเนี่ยจะดีกว่าปกติด้วยซ้ำครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งปืน epic ของ ดี แอล ที่โอเคเลยผมในเรื่องของ gameplay การใช้งานเพราะว่ามันจะตัดในส่วนของตัวติ่งๆที่มันยื่นออกมาทางด้านซ้ายมือออกไปนะทำให้โฟกัสมองเห็นได้กว้างขึ้นกว่าเดิมนิดนึง ในส่วนของ gameplay การเล่นของ skin Mythic ใหม่นี้ อันนี้ก็คงไม่ต้องพูดเยอะว่าแค่ตัวแบบปืนต้นฉบับดั้งเดิมเนี่ย แม่งก็ โอ พี มากอยู่แล้วผมปืน แอล เอ็ม จี บ้าอะไร ลั่นเร็วกว่า เอส เอ็ม จี หลายกระบอก <laughs> และที่สำคัญยิงระยะไกลโคตรแม่นอ่าแต่อาจจะไม่ได้ damage แรงเวอร์มากครับผม แต่มันสามารถตอบแบบรัวมากๆ ก็เลยกันว่าเฮ้ย พอมี skin เจ้าตัว mythic มาเนี่ยจากข้อด้อยของอย่างหนึ่งก็คือตัวปืนนี้เนี่ยถ้าเป็น skin ทั่วไป Common Epic เนี่ยเพื่อนๆน่ะจำเป็นจะต้องอ่าใส่ในส่วนของตัว scope ช่วยเล็ง แต่พอเป็น mythic ที่มันมีเป้ามาให้แล้วเนี่ย แล้วก็ไม่มีอะไรบังจอเนี่ยทำให้เวลาเรายิงระยะไกลเนี่ยได้อย่างง่ายดายกลายเป็นว่าโอเค เราจะเหมือนกับได้ช่องฟรีเนอะหนึ่งช่องครับผมเอามาใส่ในส่วนของแต่งอื่นๆยิ่งทำให้ตัวปืนเนี่ยมันดึงประสิทธิภาพได้มากขึ้นกว่าเดิม และนอกจาก gameplay จะดีแล้วผมในส่วนของโมเดลเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าใครที่เป็นชื่นชอบครับผมแนวทีมทหาร เขาก็ยกสนามรบเอาผมมาไว้ที่ตัวปืนเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือใครจะบอกทีมทหารไม่ใช่ทีมทหารนี่ก็ไม่ได้นะ ทหารแบบไม่รู้จะบอกทหารจ๋ายังไงแล้วผมคืออันนี้คือสุดจริง เอฟเฟกต์นี่โคตรเยอะเยอะจนรู้สึกว่าแอบแอบลกไปนิดนึงนะ <laughs> นิดๆหน่อยๆนะเออก็อย่างที่บอกไว้ผมว่าอลังการแบบเวอร์จัดๆเลยนะสำหรับ skin ตัวนี้นะ อ่าสรุปอ่าสำหรับการใช้งานโดยรวมสำหรับ skin Mythic MG สี่สิบสอง ก็อย่างที่บอกไว้ว่าใครที่อยากจะเล่นปืนสาย LMG ผมตอนนี้ตัวที่เล่นได้ก็มีตัวเดียวนั่นแหละ MG สี่สิบสอง ผมตัวอื่นถามว่าเล่นได้ไหม ก็เล่นได้แต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ผมถ้าเกิดว่าจะเล่นพวกนั้นเนี่ยไปเล่นปืนสาย เอ อาร์ ดีกว่าอย่างเช่นพวกโอเดนอะไรพวกนี้เนี่ยดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงแบบเอาเป็นแบบ full camp จริงๆเนี่ยแบบแคมป์แบบแท้ๆเลยอ่ะแบบไม่ต้องเดินไปไหนเยอะแบบ หาที่แบบกำบังแล้วก็ cover ยิงสนับสนุนเพื่อนเนี่ยตอนนี้ยังไง MG สี่สิบสอง ก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเลยผมอ่ะในเรื่องของการเล่นพวกด่านยึดจุดยึดฐานอ่าแล้วก็พวกด่านโซนต่างๆ ที่ต้องการพื้นที่ให้เพื่อนเราปลอดภัยหรือว่าเราต้องการคุมโซนให้แข็งแกร่ง อันเนี้ยคือแบบดักรอไปเลยผมใครเดินมาแตกหมดแน่นอนนะ และเพื่อนๆผมดูคลิปนี้แล้วอ่าคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับ skin Mythic ตัวใหม่ล่าสุดนี้ ผมของปืนที่โกงที่สุดของสาย LMG MG สี่สิบสอง ก็เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้ description นั่นเองเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปีปี
They don't see things the same. Two one black, two out the door. Then you have magic. One comes around one today. They don't see things the same. Two one black, two out the door. Then you have magic. One comes around one today. They don't see things the same. Two one black, two out the door. Then you have magic. One comes around one today. They don't see things the same. Two one black, two out the door. Then you have magic. One comes around one today. They don't see things the same. Two one black, two out the door. Then you have magic.
Friendly hunter killer drone deployed. U A V online. We've taken the lead. U A V recon ready for deployment. Hunter killer drone on standby.